สำหรับ คนที่ได้ วางวัยเตรียมตัวตายตายก่อนตายไปแล้วอย่างนายตะวัน ในทางการเมืองย่อมจะไม่ ไปเสียเวลาโต้เถียงกับใครว่า ฝ่ายไหนดีฝ่ายไหนชั่ว มีแต่จะ ให้ความร่วมมือ กับทุกรัฐบาล ขอย้ำคำว่า ทุกรัฐบาลโดยไม่เลือกว่า รัฐบาลนั้นมาจาก ขั้วไหนฝ่ายไหน เมื่อเขาเป็นรัฐบาลแล้ว มีนโยบายหรือคำสั่งอย่างไรออกมา ให้ประชาชน ปฏิบัติหรือให้ความร่วมมือ นายตะวันในฐานะประชาชนคนหนึ่ง โดยเฉพาะซึ่งได้ วางวัยเตรียมตัวตายตายก่อนตายไปแล้วนี้ ดีที่สุดก็คือให้ความร่วมมือ กับ รัฐบาลไป เป็นธรรมดา ส่วนในทางศาสนาก็จะไม่ไปเสียเวลา โต้เถียงกับใครว่า คำสอน อันไหน ถูกอันไหนผิดอันไหน เชื่อถือได้อันไหน ไม่น่าเชื่อถือ ต่างๆนานา ซึ่ง เรื่องแบบนั้นยกให้ ผู้ที่ยังมีเวลาเขาโต้เถียงกันไป ส่วนคนที่ ใกล้จะหมดเวลาอย่าง นายตะวันนี้โดยเฉพาะที่ได้ วางวัยเตรียมตัวตายตายก่อนตายไปแล้ว ย่อมจะไม่ ไปเสียเวลากับเรื่องอย่างนั้น มีแต่จะเลือกเอาเฉพาะคำสอนที่ จะ เป็นประโยชน์แก่การวางวัยเตรียมตัวตายตายก่อนตาย มาประพฤติปฏิบัติโดยไม่ แยก ศาสนาเลยด้วยซ้ำไป คือขอแค่ให้คำสอนนั้นไม่ว่าจะมาจากที่ใด จะมาทำให้อัตตาตัวตนคนสัตว์ ของตัวเบาบางลงก็จะนำมาประพฤติปฏิบัติ โดยสถานเดียว แบบนี้ครับ